วันนี้ได้บรรยากาศปล่อยแพะออกแทะเล็มหญ้า อันนี้ก็จะเป็นแปลงแพงโกล่านะคะ ที่เราหว่านไว้กำลังขึ้นนะคะ แล้วก็แปลงนี้กำลังทำใหม่นะคะ พูดถึงทำหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ท่อนพันธุ์เราน้อยนะคะ อันนี้เรามีพันธุ์เยอะแยะนะคะ ได้มาจากอาจารย์สุนันท์นะคะ เมื่อก่อนแกเลี้ยงแพะนะคะฟาร์มตัวอตอนนี้เลิกเลี้ยงไปแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ เด็กๆของเราก็ เจ็ดสิบกว่านะคะ ไม่รู้เจ็ดสิบเท่าไหร่นะคะ น่าจะประมาณเจ็ดสิบห้านะคะ ทั้งแพะทั้งแกะ แกะก็จะมีเพศผู้ประมาณนี้นะคะ
สามตัว
เพศผู้อยู่สามตัวนะคะ ก็จะมีเพศเมียสองนะคะ นี่นะคะหญ้ากำลังเขียวชจี ตอนนี้วัวเราก็ขังคอกนะคะ ให้กินฟาง บางวันก็มีการตัดหญ้านะคะ เสริม นะคะ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ปล่อยเล็มหญ้านะคะ ตอนนี้แพะของเราก็เจ็บขากันเยอะเลยนะคะ เพราะว่าคอกพังนะคะ เริ่มเป็นสัตว์กันอีกนะคะ ก็จะมีการกวนกันนะคะ แพะขุนตัวผู้ก็เยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ
ไปแล้วเด้อไปเต้นออกหมองนั้นอ้วนนะ